วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันที่มีความสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และวงการศึกษาไทย เนื่องจากเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องจากพระองค์ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาที่ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 ทรงได้เสด็จพระราชดำเนินชลมารคและสถลมารค ทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ที่ทรงคำนวณพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า 2 ปี ว่าจะเกิดขึ้นในวันอังคารขึ้น 1 ค่ำ เดือน 10 ปีมะโรง จุลศักราช 1230 โดยจะเห็นหมดดวงและชัดเจนที่สุดที่ตำบลหว้ากอ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีคณะนักดาราศาสตร์จากประเทศฝรั่งเศส และเซอร์แฮริออต เจ้าเมืองสิงคโปร์ เดินทางเข้ามาเฝ้าและร่วมการสังเกตการณ์ ผลการคำนวณของพระองค์แม่นยำมาก เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตา เพราะการคำนวณเวลาของพระองค์ได้พิสูจน์แล้วว่าถูกถ้วนที่สุด ถูกถ้วนยิ่งกว่าที่ชาวยุโรปคำนวณไว้ ด้วยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับเอาศิลปวิชาการ ความคิดสมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการปกครองประเทศ ด้วยพระราชกรณียกิจและพระเกียรติคุณนานับประการ เหตุนี้ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก จึงได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2525 ซึ่งมีงานฉลองกรุงเทพครบ 200 ปี คณะรัฐบาลไทยได้มีมติเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พร้อมทั้งกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ มีการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 ต่อเนื่องทุกปี